สวัสดีครับ ก็พบกันนะครับสำหรับช่องของสวนทุเรียนกำนันเดี่ยวนะครับ EP 1นะครับทุเรียน 700 ต้นนะครับ เรามีความตั้งใจที่ทำซีรีส์ตัวนี้ออกมานะครับ ตลอดระยะเวลา 1 ปีนี้นะครับ เราจะตั้งใจทำซีรีส์การทำสวนทุเรียนนะครับ จะบอกเทคนิคขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับ ระบบการจัดการต่างๆ ทุกอย่างนะครับ การใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวไหนเราจะบอกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เราครับสองคนพ่อลูกนะครับ มีความ ตั้งใจที่ถ่ายทอดเพราะว่าเราจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ในการทำเกษตรกรรมนะครับ โดยเฉพาะการทำสวนทุเรียนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าทุกคนตั้งใจที่จะศึกษามันนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับพ่อของผมนะครับเป็นกำนันนะครับ อยู่ที่ตำบลวังตะกองอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ผันตัวมาทำสวนเต็มรูปแบบนะครับ พื้นฐานนะครับ ผมกับพ่อจบวิศวกรรมศาสตร์มาทั้งคู่นะครับ พ่อผมจบวิศวกรรมไฟฟ้า ส่วนตัวผมนะครับจบวิศวกรรมโยธามา เราตั้งใจที่จะกลับสู่บ้านเกิดของเรานะครับ เพื่อที่จะมาทำสวนนะครับ สานต่อเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษนะครับ ทำยังไงนะครับสวนทุเรียนถึงจะมีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตกินไปได้ตลอดนะครับ เกษตรกรเนี่ยครับมีตังค์นะครับ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไวนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผมจะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะครับ ให้ความรู้ต่างๆ เทคนิค เทคโนโลยีต่างๆ ที่เรานำมาใช้นะครับ ความก้าวหน้าของเกษตรกรรมของเมืองไทยนะครับ เราก็จะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับทราบกัน นะครับ ออกแบบสวนยังไงนะครับ จัดการสวนยังไง ใช้ปุ๋ยใช้ยาตัวไหน เงินทุนลงทุนเท่าไหร่นะครับ คืนทุนเท่าไหร่ เราจะอธิบายทั้งหมด ขอฝาก สวนทุเรียนกำนันเดี่ยวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ การทำสวนทุเรียนให้ยั่งยืนนะครับ ขอฝากสวนทุเรียนกำนันเดี่ยวไว้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ